มาวัดหลักสี่ราชสโมสรก็อย่าลืมเดินมาบริเวณนี้นะครับ ก็คือเจ้าปาง สอนเศรษฐีทั้งเจ็ดนะครับนี่นะครับประดิษฐ์อยู่ หลังน้ำตกสวยงามนะครับ นี่นะครับ อันนี้เศรษฐีทั้งเจ็ดก็มีใครบ้าง อนาถ บิณฑิกะเศรษฐีนะครับ เมธังปัสสะเศรษฐีนะครับ ปุณณกะเศรษฐีนะครับ นี่ครับ นางวิสาขานะครับ นี่ธนัญชัย เศรษฐีนะครับ อันนี้ชดินเศรษฐีนะครับ อันนี้เป็นโชติกะเศรษฐีนะครับ นี่เศรษฐีคนที่8อาจเป็นคุณก็ได้นะครับ